สบายดีป่ะลุงมื้อนี้พบพ่อกับซ่อง แม่บ่าวลุง
สวัสดีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บลูกพี่น้อง
สามีปตากก็ พากันมาละแมงซ้อนว่าซั่นป๊าดแมงซ้อนกับลุงสังเกตเบิ่ง ร้อยลวงลวงเลียงเลียงอยู่
เด้อพี่น้องมันเก็บของเริ่ม
แม่มีเป็นคนซะ เบิ่งสังเกตเบิ่งตัวนี้มันสิออกมาแล้ว ตัวนี้ มาทุกมามา มาอีกแล้วปะลุง แมงซอน ร้อยลวงลวงเลียงเลียงอยู่ปะลุงเห็นบ่ อ้าทุพูนพูน พูน
ถ้าต้องได้แบบนี้ขึ้นมา
เด่น แมงซอน อ้าตัวขาวผูเวอเลย แล้วก็มาเหยียบกับหญ้ากับแม่มี่
เอาพี่น้องมาเจ้ามาเก็บเลย
ผู้ ผู้
อาหารเที่ยง
แมน
ตอนนี้ก็คือสิเที่ยงเลย เราหาอาหาร ได้สิได้กิน
<laughs> หาอาหารไปกินเที่ยงว่ะสันขัวขัวกินกับตำปะลุงเอ้ย แซ่บ
พอจะทันนะ
ลอยอยู่ฮะ
แม่นักมาเอา
นี่มึงไหนปะลุง เธอมิวก็ยังอดใจบ่ไหวแล้วผู้เป็นตากล้องกับเบิ้งโตมันขาว ผู้ ผู้ป้าด
ร้ายเลย
ลอยลวงหลวงอยู่ผู้ แม่มี่เป็นคนสะน้ำ
โอ้ยโดนตัวขาวอยู่เด้
เอาตัวขาวในเดียวสัน
ข้างหลังหลังหลังข้างหลัง
ข้างหลังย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 ังอยู่ไม่มีแบบปัดโท
มาโลดมาโลด
ขนาดประท่านเหยียบไปได้นี่ปะลุง
บ่ทันเหยียบพระน้ำซื่อ
แม่น ยังปบเตอปบเตื่นเลยนี่ เบิ่งเงิน ผู้เป็นตากล้องก็ยังเก็บน้ำเลย
ว่าปิ้งสิจับให้ ซื้อกระบอกกับผู้ซื้อกระบอกญาติผู้ซื้อกระบอก
ถือกระบอกปะลุงเอ้ย ยันปิงจับถ้ามิวก็เก็บซอยเป็นตากล้องก็อดใจบ่ไหวคือกัน
มีญาติบ่มีซอ
เบิ่งในปะลุง เก็บสอยกันผู้เป็นตะกล้อง อดใจบ่ไหวมันลอยหลวงหลวงมา
หน่วยหน่วยจักไม่ใช่ บอกมา
ผุนทางหลังจ้ะผู้ผู้มันกำลังขึ้น
คันเหยียบบ่มีน้ำก็บ่ขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย
แม่
กินน้ำใส่ น้ำก็อึดแห้งเริ่มแห้งแล้วน้ำก็ดี
พี่พี่ถ้าพี่พี่
กินอาหารเตรียมตั้มหุกเนาะมิว
แมน ตะบะคุงซุ่มปะลุง
นี่ เดี๋ยวบ่มีอย่างเงี้ย
แม่ลุงลุง คือว่าอีแม่เอามาอยู่วันนี่
เอามาว่า
ขวบสามีจิทอดแมงชอน แซ่บแซ่บ
เอาไปยังเอามาหัวแล้วก็จังทอดแต่มิว
อาด ตัวขาวๆนี่ปะลุง พวกนี้พวกกำลังสีขาวหูเซ็ตโจร พวกนี้ปะลุง ขาวโคตรขาวเลย มันมันได้แต่
แม่นบ่มิวขาวสำคัญไม่มีอยู่บ่นี่นะ
หาปะเว้ย
บ่
อาเถอะ
บ่ขาวนะขาวสำคัญไม่มีอยู่บ่
ไม่มีขาวกลัว
ขาวสำคัญไม่ซ้อน
เบิ่งว่าลูกสังเกตเด้อมันหายใจบ่ได้มันจะขึ้นมาแบบนี้ เด้ เดสามีสิจับเอาให้เบิ่ง น่ะ
อ้าว จับบ่ทันจับบ่ทันบ่นี่
ฮะ มันหายใจขึ้นมาดิเพ่แวะอยู่
บ่ทัน
มือตากล้องก็ยังเก็บสอยเลยปะลุงเอ้ยมันอดใจบ่ไหวแฮง
ปกติแต่เก่าพบเขาเบาได้นี่
ผู้สังเกตเบิ่งรอยลวงๆอยู่ปะลุงผู้ แม่มีเป็นคนเหยียบ แม่บ่ลูกเป็นคนเก็บ
ไม่มีขนาดเลยเหยียบต้องเหยียบ ขนาด ถ้าอยากให้เหยียบไหมมาบอกไม่มี ไม่มีขนาดเลยเหยียบ เหยียบไม่ซ่อนให้ได้มาเหยียบให้สิ
ง่าย
เหยียบทุกอย่างเลย
ได้ปลาลูกลอยลงลวงอยู่พอ
เจ้าของเขามาถึงตัวบริษัทเราไม่ไป
อืมทางพี่ สังเกตผมปะลุง มันลอยไปแล้ว ผู้ ผู้ทั้งผู้ ลอยลงลวงเลียงเลียงอยู่ พี่ปะลุงไล่ก้นกันมาหยาบหยาบอยู่พี่แม่แม่ลุงลุงพี่มาเบิ่งนั่นนี่
ต้มเกลือเหนียวๆอย่างก็
เจ้าชิลบย้อน
แม่ เกือบป้า
ผู้ ผู้แม่ลุงลุงนี่สิเก็บน้ำบ่ทันเลยแหละ พี่พี่ตัวหนึ่งร้อยขึ้นมาโคกพี่ปะลุงพี่ ตัวขาวพี่ เราก็เก็บน้ำบ่ทัน
แม่ เดียวบ่ทันเด้อ
แม่นเก็บผู้เดียวบ่ทันดอกผู้เบิ่งแหน่สังเกตเบิ่งมันลอย
หลายอีได้ อืม
ลวงลวงเลียงเลียงอยู่ผู้
เอาเต็มขู่เนาะเต็มขู่เอาเต็มขู่
เอาเต็มขู่ฉันจะกินปะลุงผู้ลอยอยู่นะ พี่ทั้งพี่ ไหลก้นก็มาหยาบหยาบพี่
พี่น้องเอ้ยเอาบ่ทันคนคนขาคนหนึงเก็บบ่ทัน
แม่นผู้ป๊าดปะลุงผู้
โอ้ย หูจักหลายนั่นนี่ก็สิ
มันขึ้น
เอิ้นหลายคนมาเก็บสวยแล้ว บอกให้ปั้นปั้นนะปั้นนะ ผัดบ่ปะ ปะ ปั้นไว้นี่
อุ้ยอดใจบ่ไหวเด้ผู้ผู้ ผู้เบิ่งปะลุง
ย่านปั้นใหญ่พระเจ้ามัน
เก็บเถอละสามเถอละสี่
ยันบ่มี
พี่
มี คือบ่คือจับนี่
เบิ่งปะลุงเบิ่ง น้ำไหลขึ้นมามันก็ขึ้นมานำ มือตากล้องก็ต้องเก็บซอยแล้วปะลุง
ระวังขี้ต้มจับขี้ต้มจับจน
หน้าจอโทรศัพท์
หาตั้งกล้องลงในเด้อ บ่แม่นยังไง
ลอยลุงหลวง
บ่แม่นมิว
ฮะ
มือตะกล้องน่ะเพิ่นย่านบ่ได้กิน
<laughs> อย่าบ่ได้ส่วนแบ่งบ่สั่น
แม่นี่เนาะ เพิ่นย่านบ่ได้กินย่านบ่ได้ส่วนแบ่ง ย่านอัน ย่านไม่มีกับอันแม่บ่ลูกเอาเบิด เพิ่นก็เลยอดบ่ได้
อืม ผู้ตั้งแม่มีผู้ลอยลุงหลวงเลียงอยู่ปะลุงผู้
ได้สิโลกันไปที่เฮ็ดร้านงานโทษมันเลยบอกเอาโบทัน
<laughs> เฮ้ยทั้งพี่กับพ่อทั้งพี่ พี่ว่าถ้าปลาลูกสังเกตเบิ่ง มาเด้อพยายามมาเก็บซอยกับผู้
เนาะ เพราะว่าไม่มีเป็นคนป่านคนป่าเนาะ แบบไม่มีมักใหญ่ๆนะ หน่อยเนี่ยบ่เอาหรอกเกินที่ รถตัวละก็
อืมปลาลุงผู้สังเกตเบิ่ง จังหน่อยชะมิวก็สิได้ไปเก็บซอยแล้วแหละปลาลุงเว้ย
อืม
รอสักคราวเดียว
หัวยังเพิ่นบ่ได้อีกชนแดง
เพิ่นยันบ่ได้ชนแบงนะเนาะ
<laughs> อ้าโธ่
เป็นยาวเมื่อเบิดแล้วนี่
<laughs> อืมปลาลุง เก็บน้ำบทัน งานนี้ ร้อยลุงหลวงเบิ่งสังเกตเบิ่งปะลุง ผู้ ผู้ อ้าโธ่
เก็บทันกับทันเนาะเก็บบ่ทันก็ไปที่เก่า
ชามิวก็สิได้ไปเก็บแมงซ่อนซอยหญ้าแล้วปะลุงก็ป้าเลยจังหน่อยสิบ่ได้ส่วนแบ่งมาคนนี้ก็สมาพาควรเลยสามิวก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ลุงพี่น้อง
สบายดี